Be. And how careless we could be.
เรามาด้วยกันเรายังไม่ได้แชมป์เลย
เออใช่ ลงที่เดิมแล้วกันนะ เพื่อว่า
แน่นอน บวกลงไหนลงตรงนี้เลยแล้วกัน
เฮ้ยมีคนนะ น่าจะมีคนอยู่อะ น่าไปลงบ้านนนท์ก็ได้แล้วบ้านลงบ้านเอง แต่มันไม่
บ้านเดิม ปืนเจอปืนแล้ว
เออ เออช่วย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 
อะไรอะไร
Get gas trap out. Still see it. Independent variable. Shut you up. Recharging shields.
อืม
ใส่มันใส่มันเปิดแก๊สหมด
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเหมือนมันจะมาอีกตีนึงระวังนะ
ไปไม่โดนเลยเมื่อกี้อะ
Can't believe I'm standing still. You're lucky I like you.
สงสารออกเทนว่ะตายอย่างทรมาน
เออ
Shields are recharging.
โหมันก็แทบจะไม่มีอะไรเหมือนกันแล้วนี่ว่า
Administering medical aid.
โหยนี่ยิ่งแล้วหนักเข้าไปอีกอะ
วันนี้ นี่ตอนที่บอลกับทันลงมามันนี่ถึงประตู
ไม่มีนี่แล้วว่า นั่นเป็นอันนี้แล้วกันเอา
เฮ้ยขอนี่หน่อยไอ้นั่นน่ะอะไรวะ
เอาละ
อ๋ออะไรกล่องอ่ะ
เออเอาไปเถอะ
อะไรกล่องอ่ะที่เห็นหยิบโบ๊ะไปอ่ะ
เออ โบะอะไรอ่ะผมไม่ได้ผมเล่นโมแซมบิกมีแค่นี้
เอาละ เอาละ
เออนอกนั้นก็ไม่มีลูกกระสุนแล้วอะ โอ้
เก็บเพจไว้ดีกว่า
เฮ้ยปืนนี้โอ้ ยังได้อยู่
เก็บแรมเพจนั้น
ลำเพจ
Thank you.
Thank you.
อันนี้มันดูวงได้ปะอ๋อวงได้ยังไม่ได้เหรอ
เราอยู่ในวงตอนนี้ ไม่ได้ไงบางของดูนั้นดูไม่ได้ต้องเป็นนี่บัตรฮาว แล้วก็หุ่นยนต์มั้งไม่รู้อ่ะ ไม่กดได้อ่ะ
เดินเมืองด้านข้างเรานี่มีคนนะ กำลังยิงยังเมามันเลย
มีแบบ อยากแจมเนี่ยแต่กูไม่พร้อมอ่ะตอนเนี้ย ของไม่มี
เออ เออ
New kill leader. I must confess,
ตอนนี้ค่าเป็น1 คิว
it's what I long for.
ยิงออกเทน
ผม damage 90อะ
ผม200กว่า
ผมต่อยมันนะไม่ใช่แล้วนะต่อยสองตัวไม่ตายสักที
ผมไม่แน่ใจว่าโคเอซันมันโดนแก๊สผมหรือเปล่าผมไม่เห็น
หรือปีนให้มัน เลย
Gotta hop up here. Tempo.
โอ้
I have located a sentinel here.
เฮ้ยสไนอยู่ได้อยู่ได้อยู่เฮ้ยเอามา เออใครเล่นปืนพวกไอ้ลูกซองอื่นอย่างอื่นมันก็เอาปืนนั้นไป ข้อเช็คเมืองตรงนี้ก็
Thank you.
อ๋อกำลังยิงกันอยู่เลย ไม่แจมไม่ได้วะ ยังไม่มีข้องมันยังไม่มากพอ
ไม่มีของ ต้องไปตรงนั้นละข้างหน้าฐานะอาจจะมีของ
เออ แต่มันก็มีพวกมันอยู่เยอะอยู่พอสมควรอะ
ใช่ ผมมีอตินะ โดนวางยาได้ทัน
เออ เอ้ยจะทำให้มันตายอีกแล้วสิชั่วร้ายจริง เอออยู่ด้านล่างหนึ่งตัว
Thanks.
สองตัวละ ตอนนั้นนะสามตัว63
ไปปลาดาวจาวะออกเทนนี่หว่าหรือบอลนี่หว่า
ไอ้ยก็ผิดว่ะ
ไม่โดนเอง
ตรงนั้น อ๋อมีสองตีว่ะ
สองที่อ่ะ
เออกำลังบวกกันอยู่เลย
ตอนนี้ระเบิดตกอยู่ที่มือผมเลยนะ
ตายไหมอะ
Those care packages likely shift the delta in our favor.
บอลไปเปล่า อ่ะบอลไปกูไป
แล้วผมค่อยๆไล่ให้มันแล้วกัน นี่อยู่ตรงนี้
กูจะบอกให้แก๊สอะมันไม่ลดเกาะมันลดเลือด
แตกละ
แต่ไม่รู้จะปาโดนหรือเปล่า
There's a new kill leader.
70
Just another
ตรงไหน
เข้า
insect to
ตรงไหน
บ้านไปละ
rest me.
เกาะพังเพื่อนเพื่อนรัก
อยู่ในบ้านนะ70
อยู่ในบ้านเลย ข้างในใช่ไหมข้างในใช่ไหม
อือฮึ น่าตรงนี้เลยตอนนี้ออกมาตรงบันไดแล้ว อยู่ตรงบันไดเลย พี่บอมปีนไปเจอเลย โอเคเดี๋ยวบันไดบวกละ
ล่วงล่วง
Down.
ด้านล่างเหรอ อันนี้กันดูกันหิวกันได้ผมแต่แป๊บนึง
Introducing a new variable.
เดี๋ยวผมเปิดอันตีให้ ตายหมดยัง
Subject
ตรงนี้ เรียบร้อย
สวยเพื่อน
ไม่เปิด
เฮ้ยตัวเหี้ยอะไรอะใครโดดมา
We have eliminated the trap set.
Charging shields.
กูไม่ถึงเหี้ยละสี่ มันเก็บระเบิดเธอไม้มากกูไม่ใช้สักอันเลย เก็บทำเหี้ยอะไรเนี่ย
เออมันไม่มีอะไรให้ใช้แล้ววะเอาเป็นอันนี้แล้วกันชุดเกราะ โอเค
เฮ้ย สัตว์โลบายไหนวะ ตลกละตลกละ นี่
Bad guy black market here.
เออเอออันติเอาไว้เพิ่มอันติ
มีอะไรน่าเก็บมาวะ เล่นลูกซองดีกว่านะ
เป็นพก180นัดอะ
Charging up my shields.
<laughs> โคตรดูเดือดเลย
เฮ้ยไม่มีนี่หว่าโบะนี่หว่าไม่มีอันหนึ่ง
ได้เหรอ อ๋อตกใจหมด
ต่อไปก็อันนี้ก็จะเป็นชิวใหญ่สองอัน
ว่าวงดีกว่าตรงโน้นนะมีกล้องศพเลยนะ
ศพเต็มเลยอะ
อืม
Attention.
แต่ละศพนี้แบบ
Kill leader.
ตายอย่างอนาถมาก
New kill leader.
โดพี่บอล วิ่งหนีไปละ
Long, pal.
<laughs> ตัวแก๊สมันก็มีประโยชน์เลย แต่ถ้ามันล่างตลอดนี้ไหนเล่นลูกตา เกี่ยวปะวะ
ทำไมนาเกี่ยวนะ
ถ้าล่างมันไม่วิ่งตุ้มเตี้ยมอ่ะแบบล่างสมบูรณ์แบบออกเทนเนี้ย
เออเฮ้ย
หรือใครก็ได้ตัวหน้าตาหล่อตัวผอมมัน ว้าวโอเคเลย
โห ว่ามันไม่ใช่โอเคธรรมดามันเป็นซูเปอร์โอเคเลยนะฮะ
Round two. Beginning ring countdown.
เฮ้ยมีคนเหรอได้ยินเสียงกระโดดดังปึกอะ
แล้วคน แต่ผมไม่ได้ยินเสียงอะ
ไม่ได้ยินเหรอซอกแซกพ้มห้องฟ้าได้เลย
Delivering replicator.
โย โย
ไม่ค่อยน่าไว้วางใจมากสักเท่าไหร่ จะดัก
ไปแล้วครับข้างหน้าแต่เราก็พร้อมบวกตีนะแต่ตีผมกำลังจะมาแล้ว
อ๋ออยู่ฝั่งโน้นอ่ะ เออเฮ้ย มันยิงแมงมุมอยู่หรือเปล่าวะ คิดว่าเป็นไปได้ไหม
ยิงก็ดีกูเฟี้ยงเลยเฟี้ยงกลางวงเลย
เอ อ
My ultimate is ready. Let the experiment begin.
เฮ้ยใช่วะ ใช่แล้วมั้ง
ไปเช็คก่อนแล้วกัน ใช่จริงด้วย ฝ่าม่วง
ยิงไม่โดน
มาป้อมรับให้ วางหนึ่งซ้ำเลยซ้ำเลย เรียบร้อย ยิงอยู่ด้านล่าง
Data suit to follow. My vision is clear.
เตะตาวะ
ไม่ไหวไม่ไหว
วางหนึ่ง
My vision is clear.
ฝั่งโน้น
เฮ้ยมันปาตอร์ปิโดมาระวัง
ปาแตก โอ้ ออกก่อนออกก่อนเชื่อก็ วางว่าน่าจะไม่โดนนะมั้ง
Adding another gas trap. I still see it.
ฝั่งโน้นนะ
ข้างหน้าผมนี้
Target spotted.
อ่า
Taking fire.
ครับ ตอนนี้บอลในคนเมฆอะ
เออใช่ จะต้องเรียกว่าอาจารย์ซะแล้วสิ อาจารย์บอล
ถ้าเรียกอาจารย์บอล
ใช่แล้ว
นับถือนะครับอาจารย์แต่จิวกูหมดเกลี้ยงเลยเฮ้ย
ท่าน
นั่นวางงานที่มาวางงานแล้ว
ประมาณ
Boy, the trap is set.
ให้ได้แป๊บนึง
Data soon to follow.
แปลมั่ง
ผม
อ่ะเอาไป เลย
With only two enemy squads left,
อันนี้ด้วย
probability of victory rises.
อันนี้เป็นชิวปกติ อยากได้พวกชิวเนี่ยอะไรนะ
I will take that.
ชิวใหญ่อะยังไม่มีชิวใหญ่เลย
Clear.
ชิวปกติเอามาใช้งานก่อนก็ได้ไม่เป็นไร
อาจารย์บอลเล่นไปแล้ว
อ่าฮะไม่เป็นไร โอเคเรียบร้อย
นี่ครับ
Warning.
ชิวเล็กหมดแล้วเหรอวะ
น่าชิวเล็กตรงนี้
Recharging shields.
กระสุนกูก็เยอะเหลือเกิน
เออ ให้กระสุนเยอะแล้วเอามาได้กันมะ ให้ป้อมทิ้งชิวไปหมดแล้วนี่วะน่าชิวตรงนั้นอะ ซ่ามัน
Care package being delivered.
ดีนะที่ป้อมแบบหู้ดีไง โอ้อันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วอ่ะโอ้ระเบิดเหรอเอาระเบิดมาสักอันสองอันแล้วกัน ต้องวิ่งเข้าวงอีกไกลไกล ไกลแบบโพดๆเลย เพื่อด้านหน้าเราอาจจะมีก็ได้นะ
ใช่
เมืองด้านหน้า สงสัยพี่กวนตีนผมแล้วละมั้งเนี่ย
ไอ้กวนตีน แค่บอกว่าใช่
เออมันก็ใช่แหละเนาะ
อืม
ใช่ไปก่อน
ท่านคิดมากอะ
อ๋อผมคิดมากไปเองโหสงสัยจะต้องเลิกคิดมากแล้วละมั้งเนี่ย
ครับของดีกว่า ง่ายดีกว่าล่อตีนการล่อตีนเลยไป
เออเฮ้ยแต่เดี๋ยวอีก100 damage นี่ผมก็กลายเป็นเกาะแดงแล้วนะเนี่ย
ผมเหมือนกัน
เออเฮ้อเฮ้อเฮ้อวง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  หมายหน้า
เข้าวงแล้ว
จะโดนวงกินแล้ว
เยอะ
เฮ้ยแต่มี70 บาทด้วยว่ะ
วงใหญ่อยู่นะ
เออวงใหญ่แล้วซ้ำตีใหญ่คิดว่า
Beginning ring.
เชียร์ถ้าท่านเนี้ยคงไม่มีแล้วมั้ง เอออันนี้
But
แป๊บนึงนะ
ผมก็อยากให้เป็นอย่างนั้น
Give me a damn minute.
75แต้มอะ ว่าเยอะ มันก็อาจจะแพงเกินไปหรือเปล่า
มีเหลือให้ผมป่ะ ใครมีสัก35มั้ง
หมดตัว
วงแรงปะวะ
วงน่าจะแรงเอาเรื่องอยู่ละ
ไม่รู้ลองดูอ่ะ
โอ้
ไม่แรงมากเดี๋ยวเก็บก่อน
เราเข้าไปดูด้านบนก่อนแล้วกันเพื่อไว้ จะได้เช็คต้นทางไว้ให้ไง
ลองถือที่ถ่าย
เอ้ย ด้านบนตัวนี้เนี่ยยังไม่ได้ฟาร์มเลย โคตรเฟี้ยว
Administering medical aid.
ไม่เป็นไรละ
ทำไมทำไมงั้นวะ
เออ เออเอาเป็นอันนี้แล้วกัน
Skin when make helmet over here. Level 2.
ดาวกระจาย
Administering medical aid.
ดาวกระจายน้อยหน่อย
เร็ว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 กูหมายกูรู้สึกว่าโอเคตรงนี้แล้ว
Make a massacre.
สุดเสียงอะไรปะปนเข้ามาด้วยเต็มเลย แคมป์ในบ้านก็เสร็จกูนะแต่ถ้ามีช่องแบบเหมือนที่เล่นตอนนั้นอะที่ผมปาถังเข้าไปอะ แล้ว
น่าปะ เพราะว่าบ้านตรงที่พ่อหมาก็อาจจะได้อยู่มั้ง แต่ที่ผมอยากได้นะคืออุปกรณ์แต่งปืนพกของผมมาไออันสุดท้ายอ่ะ
Cutting it close, huh?
คือถ้าได้อันนั้นนะแบบ damage 100ยังไงก็ถึงอ่ะ
ตอนนี้ผมขาดอย่างเดียวคือชิวใหญ่แล้วก็กระสุนมันเยอะไปอะ แล้วก็ขาดปลากระบอกปืนอันนึง เดี๋ยว
ไอ้มันบอกกันวะ
Mira, someone's out there.
ไปแจมเลยจังหวะนี้นี่แหละ
เราดูก่อนมีล้มอะไรค่อยเข้า
We're close to the ring. 10 seconds.
ข้อเช็คก็หน้าอ๋อนี่ไงอยู่บนบ้านนี่วะ
Suit's there.
เฮ้ยเฮ้ยไอ้นี่เจ็บละไอ้นี่เจ็บละ
Warning. In progress.
ก็ตาย
อันนี้ sniper
Care package.
เออผมได้ใช้ไรเฟิล
Yo,
เดี๋ยวผมเปิด ulti ให้ไปบวกเลยไหม
ใจเย็นใจเย็นไปหนึ่ง มันอยู่หน้า
เออมันอยู่ในบ้านเลยอะ
อยู่ละหนีด้วยนะ แต่ไม่ใจว่าอีกตีหนึ่งอยู่ไหน มันแค่ตีเดียว
อีกตีหนึ่งน่าจะอยู่บ้านกลางอ่ะเนี่ยเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวผมมาใครเนี่ยบ้านเนี่ย ไม่แน่ใจเหมือนกัน
กี้ใครเข้ามาวะเสียงลมมาเลย ใส่บ้านพายุเข้า
บ้านว่าไม่พายุเข้านะ
ไม่รู้ผมเห็นได้
ไอ้บวกกันไม่อยู่แต่ว่า
ไอ้ดอกทันขวามือเห็นปะ
ใช่ผมเห็นชัดมากด้วย เดี๋ยวชายคนนี้ก็กำลังจะไปเอา อ๋อมันยิงกันอยู่ฝั่งโน้นว่ะ ให้ดูให้หน่อยว่าคืออะไรอ่ะ
ได้ได้ได้
ก็แบบอ๋อนี่มันอยู่บนนี้
ดูไว้ดูไว้
กอกกับแตกกอกกับแตก
สวีไฟเออร์
Spitfire here.
ผมเล่นนะ
ติดไฟอยู่อ่าฮะ
ใครจะเอากระสุนมาให้ผมมาที่ผม
กระสุนอะไร
แลกชิวแลกชิวแลกเลือด
เกาะแตก
มันเนี่ยไม่ไหนแลกของไง วางหน้าไหนฮัลโหล
ค่อยๆอะไรอ่ะ
แลกของแลกของขอชิวขอเลือด
ไม่ เออเดี๋ยวแป๊บนึง
Light ammo.
โอ้
Light ammo here. Let's go to this area.
เออเอาไปชิล แล้วก็เลือด
โอเคมีพอป่ะเลือดอ่ะ
ผมก็มีเยอะอยู่พอสมควร
One more minute, amigo. Ring's right there. So close. So close.
แคมไม่ได้ว่ะวงบีบ แล้วกูไม่เก็บสโคปใหญ่ไปด้วยนะ
The ring's close.
หาย
45 seconds. The pressure is exhilarating.
อ๋อมันอยู่กันตรงนี้นี่ว่า เข้าเราแป๊บนึงนะป้อมตัวไอ้ตรงนี้ก็มันลูกกระสุนมันจากตรงไหน
And we've got 30 seconds.
อะไรบอลวะ
อ๋อลูกกระสุนมาจากตรงกำแพงตรงนี้
เจริญละมึง
Got company, and they're not here to sell me chickens. Yo.
เข้ากันก็ได้มั้ย ถ้าป้อมเข้าไปแป๊บนึง
Recharging shields.
Charging on my shields.
เดี๋ยวผมเปิดอันติให้ไหม อันติดีกว่า นี่นะ
Open supply bin here.
Travis.
หาย
I'm down.
เออ โอ้โหด้านล่างอีก
I'm down.
ตอรี่ว่ะ
อีกตีหนึ่งขึ้นมาหรือเปล่า
ไอ้เหี้ยตอนแรกเราผมกับบอลจะไปเอาหลังนะทีนี้แม่งเซมเปิดติพอดี
โอ้โห อุ้ยวงโคตรแรงอ่ะโหเรียบร้อยละ วงแรงเกิน
โอ้ จบเลย โอเคสำหรับคลิปนี้ขอจบไปแต่เพียงเท่านี้นะครับผมก็เอามาเล่นให้ดูเฉยๆเนื่องจากว่าหลังๆเขาไม่ค่อยได้อัพคลิปแล้วเนื่องจากติดงาน นะขออภัยด้วยครับ ก็เอาไว้คราวหน้าเดี๋ยวผมหาเวลามาอัดต่อวันนี้ก็ขอพักก่อนนะครับเนื่องจากว่าเลิกงานมาดึก โอเคครับเจอกันบ๊ายบายบ๊ายบาย
Be. And how careless we could be. And how careless we could be.